หนูอยากรู้ พี่จัดให้
ก๊อกก๊อกก๊อกเรามีอะไรจะบอก รู้หรือไม่ หอประชุมคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้มีการปรับปรุงใหม่ที่ยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟที่เพิ่มความสว่างมากขึ้น ถัดมาได้มีการติดตั้งลำโพงใหม่ เสียงดีเด่นดังแน่นอนค่ะ
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin', ice cream, chillin', chillin', ice cream.
อีกทั้งมีการติดตั้งจอมอนิเตอร์ และมีการปรับปรุงเก้าอี้ในรูปแบบใหม่ ไม่ว่าจะนั่งหรือจะนอนก็สบายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะทุกคน ไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ ยังมีหอประชุมเจ้าพระยาสุโรงวยวัฒน์วรบุญนาค ไว้จัดงานหรือพิธีสำคัญต่างๆ มากมาย เช่น งานพระราชทานปริญญาบัตรงานปฐมนิเทศนักศึกษา หรืองานคอนเสิร์ตต่างๆ นอกจากนี้ยังมีห้องสัมมนาเปิดให้ใช้บริการด้วยนะคะ ตามมาเลยค่ะ สำหรับบุคคลภายนอกสามารถเข้ามาใช้บริการได้ ไม่ว่าจะมาจัดงานสัมมนาหรืออยากจะเช่าอาคารสถานที่ สามารถติดต่อรายละเอียดได้สำนักงานบริหารทรัพย์สิน หรือโทร